สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ซุมเจ้าดาทั้งหลาย มาพบพ้อกันอีกแล้วในคลิปพี่น้องเอ๋ย ในเพจคำม่วนพาแซบ มาในก้อยซี้นพี่น้อง ลาบซี้นลาบเนื้อกำลังซอยอยู่พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้นะ เอ้ย มาหั่นอัน มันเขาเอิ้นพี่อย่างเขาไอ้ขาวๆ อันนี้นะ ซุมเจ้าเอ๋ย เขาเรียกอะไรนะ
สะใบายนาง
อ๋อ สะใบายนางค่ะ หั่นสะใบายนางนะคะ ภาษาไทยเอิ้นสะใบายนางพี่น้องป้องปาย ภาษาลาวเอิ้นอันผ้าปกหน้า
คะน้านา
บ่ฮู้จัก ข้อยก็เอิ้นหั่นไปโลดเด้อ ซุมเจ้าเอ๋ย
เขาเอิ้นในผ้าเบี่ยงบายบ้านเฮา
ผ้าเบี่ยงบาย บ้านเฮาเอิ้นผ้าเบี่ยงบาย หั่นนี่ ใส่ก้อยใส่ลาบ
ใส่บ่
แล้วก็ต่อด้วยแม่นหยังเขาเอิ้นหยังเขา คะน้า
เอาไปเบิ่งให้แน่
คะน้าหรือผ้าขี้ริ้ววะ
คะน้านา
คะน้านาพี่น้องเอ้ย นี่ ต้องห่วง ก้อยลาบ เชฟนี่พี่น้องป้องปายเอ้ย บ่ต้องห่วงพู้น วิธีหั่นวิธีซอยเพิ่นนะ พี่น้องซอยตับ พี่น้องซอยตับนี่บอกไป ซุมเจ้าเอ้ย ลาบให้ซุมเจ้าเบิ่ง ซุมเจ้ากินนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะพี่น้องเอ้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้พี่น้องลาบซี้นนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลาบซี้นซุมเจ้าดาวดักทั้งหลาย ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อพี่น้อง ก้อยซี้น ก้อยเนื้อ พี่น้อง เนื้อเนี่ยพี่น้องกินมันห้ากะละมังก็ยังบ่หมดจ้าพี่ ห้ากะละมัง 500 คนก็ยังบ่หมดพี่น้องป้องปาย อันเนื้อ อันนี้มีตับ อันนี้ตับ อันนี้อันคะน้าผ้าขี้ริ้วพี่น้อง ลาบซี้นเด้อ ลาบซี้นเด้อ ซุมเจ้าดาวดักทั้งหลายพี่ เอา ขั้นตอนเฮาสิลาบซี้น เฮามาหั่นหอมก่อนพี่น้องเอ้ย เฮามาหั่นผักหอมก่อนพี่น้องเอ้ย เฮายังบ่ได้หั่นหอมเลย เอาหั่นหอม หั่นเครื่องหอมใส่ก่อน หั่นหลายอยู่ เฮามาหั่นกันเลยพี่น้อง ตอนเฮาสิลาบซี้นเฮาต้องหั่นหอมก่อน จักหั่นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ตอนใหญ่เกินไปเด้อนี่ หั่นหอมพี่น้องเอ้ย อยากกินลาบซี้นพี่น้องเอ้ย เลิกงานเลิกการมาเด้อมื้อนี้เด้อ ซุมเจ้าเอ้ย เลิกงานเลิกการมามื้อนี้ มื้อสิอาบน้ำเสร็จ มาเด้อ กินข้าวรอบดึกนำกัน ซุมเจ้าเอ้ย สุขสุขคน เจ้าเท่าดากเอ้ย หอมพี่น้อง หอมบักบัว เห็นบ่ ใส่จานไว้พี่น้อง ใส่หอมก่อน ใส่หอมมันครบ ตัดหาผักชีก่อนพี่น้องเนาะ ผักหอมพี่น้อง อันหอมป้อมบ้านเฮา เด้อเข้ารอบลึกนำกัน ลาบเนื้อลาบเนื้อพี่น้องก้อยเนื้อมัน สมุเจ้าเด้าดากเอ้ย เสียงดังอะไรได้พี่น้องห้องข้างๆกันตื่น เราเพิ่งจะเลิกงาน ตี 2เขา เพิ่งนอนเสียงดังไม่ได้นะจ๊ะเสียงดังมากไม่ได้นะ ต่อไปพี่น้องใบมะกรูดใช้จักหน่อยเนาะให้มันดับคาวเนาะ สมุนเจ้าเอ้ยใส่ใบมะกรูดจักหน่อย มันมีกลิ่นหอมจักหน่อย เคยใส่บ่ เสร็จเลยพี่น้อง ขาใส่จักหน่อยบ่วะ ดับคาวพี่น้อง <laughs> ก้อยเนื้อใส่ขา ใส่หลายเลยพี่น้องมัน เห็นบ่ มาพี่น้อง มาพี่น้องมาถึงขั้นตอนการลาบแล้วบัดนี้ซุมเจ้าเด้าดากเลยมา ถึงขั้นตอนการลาบการคนแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมหม้อเตรียมแห้งแล้ว พี่มา ถึงขั้นตอนการลาบเฮาแล้วทีนี้ มีอย่างใส่แน่พี่น้องปองป่ายซุมเจ้าเด้าดากเอ้ย ใส่ปลาดงปลาแดกกันได้ ตอนแรกใส่น้ำปลาไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่จุมเจ้าเอ้ย สิเป็นแต่กินบ่เนาะคือสิมาลายแท้เนาะ ใส่พริกป่นไปพี่น้องพริกป่น นี่ ใส่เผ็ดมักเผ็ดก็ใส่หลายได้อพี่น้องเนาะ ใส่หลายๆมันจังแซ่บนะพี่น้อง ดับคาวน้ำเผ็ดๆ ฉันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเด้อ เอาคั่วเด้อพี่น้อง เอาใส่กับคั่วซุมเจ้าเอ๋ย นี่ ใส่จักบวงมาสองบวงบ่บวงนึงเนาะ พอละใส่หลายพี่น้องเอ้ย ชูรสเมื่อกี้นี่ชูรสเมิดพี่น้องลงไปขอดเขาเจ้าอยู่ข้างล่าง เข้าเซเว่นอยู่ลืมซื้อมา เป็นบ้าแล้วพี่น้องเอ้ย ศิละตัวเองศิละไปแท้ยังลืม ซื้อชูรส คน พี่ โอ้ยหอมข้าวคั่วเลยพี่น้องตามด้วยน้ำปลาแดกสูตรเก่าเจ้าเดิม ถ้าขาดปลาแดกเป็นคนสิบ่แซ่บหรอกพี่น้องเอ้ยอิหยังก็ได้ คนคนพี่น้อง หอมผักแหมลงเนาะพี่น้องเนาะ พี่หอมมาซอยไว้ไม่ยันนี่ก็ได้ ลงไปเลย พี่น้องเอ้ย มักหอมแล้วก็ใส่หอมหลาย มักน้อยก็ใส่น้อยซุมเจ้าเอ้ยค่อยละมักหอมค่อย โอ้ยบ่มีน้ำบ่มีในซุมเจ้า ก็มีเพียอยู่หน่อยนึงนี่ ใส่มันเพียหรือบีนี่พี่เลย นี่เราแบบเพียนะเนาะ โอ้ย คักบ่เนาะ แล้วจะใส่มันทีหลังก็ได้บ่วะ อ๋อมีเพียนำ ให้น้ำปลาหน่อยก่อน แล้วจังใส่มันเพียใส่ทีหลัง มันคือเหนียวนะมันนี่พี่น้อง เหนียวคือเข้มข้นนะ ฮะ แล้วจะบ่มีน้ำบ่มีในใช่มั้ยนี่ มันเป็นจังไดมันเป็นจังไร มันเป็นจังไร สิบ่มีน้ำบ่มีในใช่มั้ยนี่นะ เออ มาเอามาเอาเนื้อลงเลยพี่น้อง เอาคะน้าลงเลยพี่น้องคะน้าคะน้า คะน้า แล้วก็ตามด้วยตับตับตับพี่น้อง เออใส่ตับลงไปแล้ว เอาผ้าขี้ริ้วพี่น้องผ้าขี้ริ้ว นี่ อ๋อกระมังเต็มพี่น้องเต็ม ถ้าเนื้อลงไปเต็มพี่น้องเลยพี่ อันนั้นก็มันเต็มพี่น้องบ่ได้กิน ห้าหมู่บ้านกับบ่หมดซุมเจ้าเอ้ย เต็ม ลำบ้านลาบลำบ้านนั่นนะ อ๋อสิเจ้าเห็นสิเจ้าก็ตกใจแล้วกระดอกกระเดียปานนี้นะ ราบซีนชีสซีนซีนโอ้ เจ้าเป็นคนได้บ่ คนบ่ได้ดอกนี้นะ เออเงียบมาแล้วพี่น้องเอ้ย หกเงียเสียหายหมดแล้ว โอ้ยมันสิเข้าเนื้อเข้าหนังบ่เพราะว่านะ อ๋อขนาดสามยังบ่ยังเต็มพี่น้อง โอ้ยบ่เป็นตะกินดอกพี่น้องเอ้ย เงียบไปแล้วมาพี่น้องเอาเขาไปเปลี่ยนกะละมังมาเมื่อกี้นี่ <laughs> เปลี่ยนกะละมังเปลี่ยนหม้อ ซุมเจ้าเอ้ยแล้วก็มัด ขออนุญาตเด้อเอามือใส่มือพี่น้องเอ้ยใส่อันนี้คงสิบดเข้าเนื้อเข้าหนังเพราะมันลาย ขออนุญาตพี่อนุญาตน้องเด้อใส่ทุกอย่างอยู่ได้มือก็ได้เออ คงสิบ่เข้าเนื้อเข้าหนังกันละมันนี่ ลาบเลี้ยงทั้งหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย กินห้ามื้อก็บ่หมด ใส่ทุกอย่างอันนี้นะ อ๋อเครื่องปรุงสิพงสิพ่อบ่พี่น้องหอมซะอีกนะซุมเจ้าเนาะ เทหอมลงไปเลยพี่ เออ บ่ซั่นนำบ่ไปแต่กินดอกข้อยเบิ่งนะ มันหลาย พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ที่เจ้าเห็นนี่ อืม กินฮอดยามบุญเด้เนาะพี่น้องเนาะเออ ยามเป็นบุญเป็นทานอยู่บ้านเฮาน่ะเนาะ ขึ้นเฮือนใดก็ได้ก้อยเนื้อก้อยซี้น สู้กันกินพี่น้องเอ้ย จวดๆไปเลยล่ะบัดนี้ พี่ เห็นบ่เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องก็ขอซีมมันก็เด้อ ขออนุญาตทั้งหลาย จางพี่น้อง ยังมาแล้วเข้าเนื้อ น้ำจะน้ำปลาแดกได้ แล้วเขาใจพิษเด้อ มันน้ำปลาน้ำปลาก็ใส่อยู่ ลายพี่น้องเอ้ย พริกกับบุเผ็ดใส่พริกก่อน พี่น้องป้องไปโอ้มันจะบุหกจะก็จะบอก ใส่พริกป่นพี่น้อง จะอวดไปอีกมันบุเผ็ด บุเผ็ดนี่มันข้าว เห็นบ่ใส่พริกเนี่ย แป้งงัวเขาบ่ต้องเติมก็ได้หรอมั้ง มันน่าจะเข้าเนื้อเข้าหนังกันละ ขออนุญาตเด้อใส่ถุงยางในมือกันเลยพี่น้องเอ้ย เหมือนบุตรไซจะโอ้พระเจ้า เห็นบ่ซุมเจ้าน้ำลายไหลอยู่บ่ อ๋อ บ่ได้ใส่เพียได้ซุมเจ้าเอ้ย มาซีเหมือนพี่น้องเอ้ย มันจะเข้ากันบ่ ตับ เอามันเข้าเนื้อเข้าหนัง เอาพอแล้วพี่น้องเอ้ยโอเคละมาแล้วบ่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป้ายซุมเจ้าดาดาทางหลายมาพบเพาะกันอีกแล้ววันนี้พี่น้องมาดูขั้นตอนการกินพี่น้องบ่เว้าลาย ลาบก้อยเนื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเทที่จานนี่พี่น้องเอ้ย แบงออกแล้วนี่ขนาดแบงออกแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ใส่หลายไปได้มันเต็มจานพี่น้องเอ้ย เอามากินกันเลยวันที่นี้เฮารับแล้วพี่น้องเอ้ยมากินกันเลย ผักหญ้าคาขิงมีผักอย่างไหนครับ อันนี้ผักข้าวทองพี่น้องเอ้ยเคยหูจักที่บอกบ้านเฮาคือบ่เคยมีนะบ้านเฮานะ ผักข้าวทองนี่นะ หากมาเห็นอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยผักข้าวทอง เราผักกาดหื้นพี่น้องเอ้ยนี่ผักกาดหื้นนี่ สะระแหน่บ้านเฮาเอิ้นผักอีหยังว่าอีเสริมเหรอวะ ผักอีเสริม แล้วใบมะกอกพี่น้องเอ้ย เอาหลายพี่น้องมากินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่ง กินกับผักข้าวทองนะพี่น้องเอ้ย จวดกันเลย ก้อยเนื้อก้อยเนื้อพี่น้องเอ้ย อ๋อสุดยอดสุดยอดแดงแดงครึ่ง น้ำลายไหล เอาพริก ข้าวเหนียว อันนี้คุยด้วยพี่น้อง ก้อยเนื้อพี่น้อง ไอ้สั่งเนื้อไปเลย หนังคัก รับข้าวของ เอากิน ขั้นหน้าพี่น้องตับ เอาเรื่องของกันรอบดึก ตับก้อยเนื้อสำคัญ กินแบบบ้านๆเฮา ใบมะกอก กอกอ่อนพี่น้อง คัก ส้มๆพี่น้อง พี่ตับ ตับพี่น้องเอ้ยตับ แบ่งกินน้อง เวลาแว่งเมื่อ ผักกาดทอง ผักนี่พี่น้อง ครับพี่